สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า Repeater นะครับหรือ Duplex ของ Moto gp สองพัน เป็นตัวนี้นะครับ วิธีตั้งค่า Repeater มันก็ไม่ยากนะครับเรามาตั้งค่า Repeater พร้อมกันนะครับ อันนี้ผมจะสมมุติค่าก่อนนะครับ รับหนึ่งห้าสี่เจ็ดร้อยนะครับส่งหนึ่งห้าสี่หนึ่งร้อยนะครับวิธีตั้งค่า Repeater มันก็ไม่ยากนะครับ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ กดตัวนี้นะครับตัวบนเนี่ยโมนี้เนี่ยกดแช่ไว้นะครับแล้วก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่องปุ๊บอ่ามันจะขึ้น อาร์ ดับเบิลยู แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านเลือกช่องก่อนนะครับว่าท่านจะใส่ช่องไหนนะครับกดแบบนี้นะครับเลือกเลือกช่องมานะครับอ่ะ ผมจะเอาไว้เป็นช่องที่อ่าสองนะครับเป็นช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าให้ท่านกด พี ที ที ไปหนึ่งทีนะครับ พี ที ที หนึ่งทีปุ๊บอ่านะครับ มันจะขึ้น ซี เอช on on ก็คือหมายว่าพร้อมใช้งานนะครับถ้าเราไม่ใช้งานเราก็กดลูกศรลงให้เป็น off แบบนี้นะครับ อ่าถ้าเราจะเปิดใช้งานเราก็เป็น on แบบนี้นะครับ ให้เป็น on ก็คือ standby นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านกดตัวนี้นะครับ กด พี ที ที ไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่า มันจะขึ้นภาครับนะครับภาครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับอ่าภาครับก็คือตัวนี้นะครับหนึ่งห้าสี่เจ็ดร้อยนะครับอ่า หนึ่งห้าสี่เจ็ดร้อยนะครับ กดเลยครับหนึ่งห้าสี่ อ่าเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์ อ่ากดให้ครบเจ็ดตัวนะครับอันนี้มันมีหกตัวกดศูนย์อีกตัวครับปุ๊บอ่าให้เจ็ดตัวสังเกตนะครับหนึ่งห้าสี่มันจะมีจุดตรงนี้นะครับอันนี้คืออ่าใส่ครบเจ็ดตัวนะครับอ่ะทีนี้เราก็ใส่ภาคส่งนะครับอันนี้เป็นภาครับนะครับภาคส่งก็กดตัวนี้ครับเนี่ยครับปุ๊บอ่าเนี่ยครับตัว T นี่ครับ ภาคส่งก็เป็นตัวนี้ครับเนี่ยครับอ่าอันนี้ไม่ต้องบวกลบนะครับใส่หนึ่งห้าสี่หนึ่งร้อยได้เลยนะครับ หนึ่งห้าสี่หนึ่งร้อยนะครับหนึ่ง ห้าสี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์อ่า ให้มันครบเจ็ดหลักนะครับกดศูนย์ไว้ ปุ๊บอ่าหนึ่งห้าสี่หนึ่งร้อยนะครับเป็นตัวนี้นะครับ อ่าสังเกตให้เป็นจุดตรงนี้นะครับเสร็จแล้วกด พี ที ไปหนึ่งทีครับอ่ะ ทีนี้ ปิดเครื่องครับปิดเครื่อง อ่าปิดเครื่องอันนี้เป็นโทนนะครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนนะครับอ่าคลิปหน้านะครับอ่ะปิดเครื่อง ปึ๊บ อ่าทีนี้ก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับเปิดเครื่องขึ้นมาปึ๊บ อ่า อันนี้มันช่องที่หนึ่งเมื่อกี้เราไปช่องที่สองครับปึ๊บอ่าช่องนี้นะครับอ่าช่องที่สอง นี่ครับที่เราไว้เมื่อกี้เนี่ยครับ อ่า หนึ่งห้าสี่เดี๋ยวนะครับผมดูกันอันนี้วิธีทดสอบนะครับ ทดสอบ อ่ะ หนึ่งห้าสี่หนึ่งร้อยนะครับหนึ่ง ห้า สี่หนึ่งร้อยนะครับปึ๊บ ศูนย์ศูนย์ อ่าอ่ะเดี๋ยวผมจะส่งมานะครับ กด อ่านี่ครับได้เลยเห็นไหมครับหนึ่งห้าสี่หนึ่งร้อยเห็นไหมครับ ช่องที่สอง ส่วนตัวนี้นะครับตัว E ก็คือ E กำลังส่งนะครับ E ก็คือมันจะมีอ่ากำลังส่งก็คือจะมีสามระดับนะครับ ให้กดตัว B นี่ครับตัว B ปึ๊บอ่ามันจะเป็น H นะครับ H ก็คือส่งแรงส่งไกลนะครับอ่าก็คือกดซ้ำนะครับอ่ามันก็จะเป็น low low นี่สำหรับ อ่าแบตเตอรี่เราใกล้จะหมดเราเฝ้าฟังนะครับ มันมีสามค่าอ่า low อ่า medium แล้วก็ high นะครับตัวนี้มีสามค่านะครับท่านก็เลือกใช้งานได้เลยนะครับ วิธีตั้งค่า repeater มันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ